สรุปความจริงและความลับของโลกใบนี้ในช่วงเวลา 100 ปีแห่งความว่างเปล่าถูกเปิดเผยและถูกแฉออกมาโดยดร.เวก้าพังเราได้รู้ความลับมากมายหลายอย่างจากเหตุการณ์ครั้งนี้ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับสรุปข้อความของดร.เวก้าพังครับก็เรียกว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนคอมเมนต์ขอกันมานานสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำเร็วกว่านี้ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ข้อความของเวก้าพังมันก็ยังถูกเผยแพร่แล้วก็ประกาศออกมาเรื่อยๆนะ แต่คราวนี้ครับหลังจากที่วันพีซตอนล่าสุดผ่านพ้นไปเนี่ยก็ดูว่าข้อความของเวก้าพังเนี่ยน่าจะมาถึงแบบช่วงท้ายแล้วจริงๆช่วงบทสรุปแล้วจริงๆนะถึงแม้ว่าในตอนล่าสุดนี้เนี่ยเวก้าพังยังไม่ได้ประกาศออกมาอย่างชัดๆนะครับว่าเขาเนี่ยขอจบข้อความแต่เพียงเท่านี้นะแต่ว่าดูจากรูปทรงประโยคดูจากวิธีการพูดแล้วครับมันก็น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายมากๆแล้วนั่นเองนะเพราะนั้นเนี่ยคลิปนี้เราก็จะขอสรุปข้อความทั้งหมดทั้งมวลของดร.เวก้าพังให้ในคลิปนี้เลยแล้วกันนะเพราะว่ามีคนขอให้เราทำมาหลายคอมเมนต์แล้วเหมือนกันนะอธิบายเท้าความสั้นๆนะครับว่าข้อความของเวก้าพังคืออะไรครับคือดร.เวก้าพังเนี่ยด้วยการที่เขาศึกษาเรื่อง100 ปีแห่งความว่างเปล่านะครับมันก็เป็นการทำผิดกฎหมายของรัฐบาลโลกแล้วก็เป็นการหักหลังพวกพระเจ้าอย่างร้ายแรงเลยล่ะครับซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยจะโดนรัฐบาลโลกเก็บช้าเก็บเร็วเก็บเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเวก้าพังเนี่ยจะมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับว่าตัวเองเนี่ยจะต้องตายแท้แน่นอนหรือเปล่าครับแต่ในท้ายที่สุดแล้วเวก้าพังก็มีการทำสิ่งหนึ่งเพื่อเป็นหลักประกันเจตนารมณ์ของตัวเองไว้นะครับว่าถ้าเขาตายครับเขาก็อยากจะเผยแพร่ความลับดำมืดของโลกใบนี้ให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้ครับเขาก็เลยได้มีการอัดวิดีโอไว้ก่อนที่เขาจะตายครับแล้วก็มีการตั้งโปรแกรมไว้ครับว่าถ้าเขาถูกฆ่าถ้าเขาตายวิดีโอที่จะบอกความจริงให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้นี้ก็จะถูกเผยแพร่ไปสู่คนทั่วโลกให้คนทั่วโลกได้ประจักษ์ถึงความเป็นจริงนั่นเองครับโดยข้อความของเวก้าพังนั้นก็จะเริ่มถูกเผยแพร่ตั้งแต่ในตอนที่ 1108 นั่นเองครับหลังจากที่เวก้าพังตายไปครับข้อความเริ่มทำงานนะครับผมก็เหมือนกับว่าเวก้าพังแบบอัดวิดีโอไว้แบบเรียวๆเลยนะเริ่มต้นขึ้นมาครับเวก้าพังก็มีการบอกว่าฮัลโหลฮัลโหล test test โลกใบนี้นะได้ยินแล้วตอบด้วยนะฉันเนี่ยคือดร.เวก้าพังนะฉันเนี่ยก็เป็นแค่นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งฮะเดี๋ยวก่อน นักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะธรรมดาธรรมดามึงมีการอวยตัวเองกันซะอย่างนั้นนะแต่ก็ไม่เป็นไรให้อภัยนะผมเพราะว่าเขาแบบโคตรของโคตรอัจฉริยะอยู่แล้วนะเขาบอกต่อไปว่าข้อความที่จะฝากไว้หลังจากนี้เนี่ยอาจทำให้ทุกคนตกใจก็จริงอยู่นะแต่ว่านี่แหละคือความจริงของโลกใบนี้ละในตอนที่เวก้าพังอัดข้อความนี้เนี่ยครับก็ไม่ได้มีแต่เวก้าพังร่างหลักเพียงแค่ร่างเดียวนะครับในวิดีโอที่เราเห็นตามภาพนะครับเขาก็จะมีร่างแยกของเขาบางคนเนี่ยมาช่วยในการอัดวิดีโอด้วยนะชากะก็บอกกับสเตลล่าว่าเดี๋ยวสิอยู่ดีๆเนี่ยจะไปเริ่มพูดแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้นะเพราะว่าอีกฝ่ายเนี่ยต้องใช้เวลาเตรียมตัวที่จะฟังเหมือนกันนะ แต่เวก้าพังก็มีการหันมาทักท้วงชากะนะครับว่าเอ้าจะไปกังวลเรื่องแบบนั้นทำไมเล่าข้อความที่ส่งออกไปเนี่ยขอแค่สำนักข่าวสักที่ดึงได้รับข้อความนี้ไปแค่วันเดียวเนี่ยมันก็คงจะแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วล่ะมั้งแต่ร่างแยกของเวก้าพังก็บอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆแน่เหรอและถ้าข้อมูลเนี่ยตกไปอยู่ในมือของผู้ประสงค์ร้ายล่ะใช่มันก็จริงนี่หว่าถ้าอย่างนั้นจะเอายังไงดีล่ะ <laughs> เวก้าพังกู ทำแบบเรียวๆมากนะผมเหมือนไม่ได้มีการแบบตระเตรียมอะไรที่มันพร้อมสมบูรณ์สักเท่าไหร่นะพวกเขามีการพูดคุยกันเองต่อไปครับว่าเราเนี่ยจะส่งคลื่นนี้ผ่านทางศูนย์บัญชาการย่อยของกองทัพเรือทั่วทั้งโลกโดยใช้กำลังสูงสุดบังคับให้ทุกจุดต้องถ่ายทอดสดข้อความของเราสำหรับสัญญาณเสียงนั้นเนี่ยใช้แค่แมลงโทรสารธรรมดาก็จะสามารถรับฟังได้แต่ถ้าจะเผื่อเวลาให้คนเตรียมแมลงโทรสารสำหรับฉายภาพด้วยแล้วก็เวลาที่ต้องใช้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปตามแต่ละที่ก็มีการพูดกันนะครับว่าถ้างั้นเนี่ยจะให้แบบเตรียมเวลาสัก1ชั่วโมงดีไหมนะแต่ในการพูดคุยกันนี้ครับก็รู้สึกว่า1ชั่วโมงเนี่ยมันจะนานเกินไปครับและถ้าเกิดว่าพวกคนที่ไม่พอใจเรื่องการเผยแพร่ข้อความนี้เนี่ยได้รับรู้ข้อความนี้เนี่ยครับพวกเขาก็อาจจะหาทางขัดขวางการเผยแพร่ข้อความนี้ก็เป็นได้ครับจนก็มีการตกลงกันครับว่าถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้แล้วกันนะเราจะให้เวลาสำหรับการเตรียมตัวในการรับสัญญาณสัก10นาทีก็แล้วกันครับซึ่งเวลาก็ค่อยๆดำเนินผ่านไปครับผมแล้วในช่วงระยะเวลา10นาทีก่อนเผยแพร่ข้อความนี่แม่งแบบเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกันแบบสุดๆนะแต่ว่าอ่ะเราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์นอกเหนือจากนี้แล้วกันนะเราเน้นที่ข้อความของเวก้าพังแล้วกันนะตอนนี้เนี่ยระยะเวลาก็เหลืออีก9นาทีครึ่งครับพวกเวก้าพังก็คิดว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกันดีนะคิดค้นอะไรใหม่ๆกันไหมเนี่ยฉันเนี่ยไม่ได้มีเวลามานั่งเฉยๆหรอกนะเวก้าพังของเรานะผมอยากจะใช้ทุกวินาทีให้เป็นประโยชน์จริงๆนะงานมึงก็ยุ่งเกิน ว่าง10นาทีนี่มึงยังอุตส่าห์จะคิดค้นอะไรใหม่ๆอีกเหรอนะแต่ร่างแยกก็แนะนำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยดื่มกาแฟรอไปก็ได้ครับมึงไม่ต้องร้อนรนอะไรกันขนาดนั้นครับแหมจะขยันกันเกินไปแล้วนะซึ่งในระหว่างนี้เองครับพีทาโกรัสเนี่ยก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยครับจะคำนวณความเป็นไปได้ที่สัญญาณนั้นจะถูกขัดขวางครับหลังจากคำนวณเสร็จแล้วพีทาโกรัสก็บอกว่าเปอร์เซ็นต์ที่การส่งข้อความครั้งนี้จะถูกขัดขวางเนี่ยนับว่าเป็นไปได้ต่ำมากๆเลยทางด้านชากาก็บอกกับสเตลล่าครับว่าการชงกาแฟเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณ10นาทีครับทำเอาสเตลล่านี่คือเงิบเลยครับว่าอ้าวถ้ามึงชงกาแฟ10นาทีแล้วกูจะไปแดกตอนไหนล่ะก็พอครบ10นาทีแล้วกูต้องประกาศข้อความสำคัญไม่ใช่เหรอ คนบ้าอะไรถกเถียงกันร่างแยกตัวเองนะและแล้วสเตลล่าร่างหลักก็โชว์ของบางอย่างให้ชากะดูครับโดยสเตลล่าก็บอกว่าเนี่ยนะคือความฝันของมนุษยชาติเวก้าคอฟฟี่ยังไงล่ะถ้ามีเจ้านี่แล้วก็แค่หยดน้ำลงไปหยดเดียวนะมันก็จะกลายเป็นกาแฟอุ่นๆที่สามารถดื่มได้ในทันทีเลยยังไงล่ะและตอนนี้เนี่ยเหลือเวลาอีกกี่นาทีล่ะ ร่างแยกก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรักษาเวลาแบบเป๊ะๆขนาดนั้นก็จริงครับแต่ก็ขอให้รออีกสัก7นาทีก็แล้วกันแล้วค่อยมาเริ่มการเผยแพร่ข้อความมานะเวก้าพังบอกต่อไปครับว่าต่อให้จะมีคนคิดที่จะหยุดการส่งสัญญาณนี้เนี่ยพวกนั้นเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะเดินทางข้ามทะเลมาได้ทันหรอกนะครับผมแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้พวกห้าผู้เฒ่าคือแม่งเดินทางมาได้วะมันไม่ได้เดินเรือไม่ได้เดินทางข้ามทะเลมานะผมมันวาร์ปมาเลยนะผมพลังแม่งอย่างโกงนะเวก้าพังร่างจริงชงกาแฟเสร็จแล้วแต่ชากะก็ถามนะครับว่าเอาชงเสร็จแล้วทำไมไม่ดื่มเวก้า coffee ล่ะเวก้าพังก็บอกว่าก็กาแฟมันร้อนนะครับลิ้นของเวก้าพังเนี่ยทนร้อนไม่ได้นะครับพีทาโกรัสก็บอกว่าเอ้าชากะเรื่องแบบนี้เนี่ยรู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอแล้วยังจะไปถามอีกนิสัยไม่ดีเลยนะและสถานการณ์ณตอนนี้ครับระยะเวลาเหลืออีกแค่4นาทีที่จะได้เผยแพร่ข้อความครับร่างแยกเนี่ยก็มีการเตือนร่างหลักนะครับว่าพวกเราเนี่ยคงไม่มีเวลาที่จะรอกาแฟให้มันเย็นแล้วอะไรประมาณนั้นครับร่างหลักก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราใช้วิธีนี้แล้วกันนะดึงเอาความร้อนจากกาแฟมาแปลงเป็นพลังงานเพื่อลดอุณหภูมิก็แล้วกันนะ <laughs> อัจฉริยะแดกกาแฟทำไมกูรู้สึกว่า การแดกกาแฟของอัจฉริยะมึงดูลำบากมึงดูซับซ้อนเหลือเกินนะแล้วตอนนี้ครับระยะเวลาก็เหลือเพียงแค่นาทีสุดท้ายแล้วครับตอนนี้เวก้าพังร่างจริงเริ่มพูดแล้วครับว่าเอาล่ะเอาล่ะถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาสั้นๆขนาดที่ว่ากาแฟเนี่ยยังไม่ทันเย็นก็ตามนะแต่ทุกคนเนี่ยคงจะเตรียมแมลงโทรสารฉายภาพเรียบร้อยแล้วใช่ไหมล่ะตอนนี้ทั้งชากะและพีทาโกรัสบอกว่าเหลืออีก30วิครับการเผยแพร่ภาพที่จะทำให้คนทั้งโลกได้ดูเนี่ยดูแล้วพวกเขาก็แบบมีความเขินๆนิดๆเหมือนกันนะเวก้าพังพูดต่อไปครับว่าสักวันการแพร่ภาพก็คงจะเชื่อมโลกทั้งใบเข้าด้วยกันผู้คนจะได้ล่วงรู้สิ่งต่างๆและในขณะเดียวกันก็จะมีผู้ที่ต้องลำบากเพราะถูกคนอื่นล่วงรู้อีกด้วยทุกคนได้ยินเสียงฉันแล้วสินะฮัลโหลฮัลโหล นี่เวก้าพังพูดโลกเอ๋ยโลกเอ๋ยได้ยินแล้วตอบด้วย ชากะก็ทักท้วงนะครับว่าสเตลล่าครับมึงเป็นคนแบบว่าส่งข้อความไปทางเดียวเป็น one way นะผมคนอื่นไม่สามารถที่จะสื่อสารกลับมาทางเวก้าพังได้นะเอาละครับผมในที่สุดข้อความจริงๆก็จะได้ถูกเผยแพร่และสักทีหนึ่งครับเวก้าพังร่างจริงบอกว่าดีล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันจะขอเริ่มการเผยแพร่ข้อความณบัดนี้เขาบอกว่าตัวเขานั้นได้ก่อความผิดอย่างมหันต์ไว้2ประการดังนั้นชะตาฉันเนี่ยคงลงเอยด้วยการถูกจับหรือไม่ก็ถูกสังหารฉันจึงตั้งใจว่าจะโปรแกรมให้การแพร่ภาพนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในทันทีที่หัวใจของฉันหยุดเต้นแต่ว่านะฉันอยากให้ทุกคนที่ฟังอยู่ช่วยทำความเข้าใจให้ดีด้วยไม่ว่าผู้ที่ลงทัณฑ์ฉันจะเป็นใครก็ตามฉันก็ไม่ได้คิดจะกล่าวหาว่าคนพวกนั้นเนี่ยเป็นคนชั่วเลยฉันจะไม่ตัดสินหรอกว่าใครดีหรือใครชั่วเพราะฉันเนี่ยไม่ได้เข้าใจในตัวของเขามากพอที่จะทำเช่นนั้นได้สิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้เนี่ยอาจทำใจเชื่อได้ยากจนหลายคนคิดว่าเป็นเรื่องตลกก็จริงอยู่แต่ฉันเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะรู้ฉันจะขอแจ้งข้อสรุปก่อนเลยก็แล้วกันโลกนี้จะจมสู่ท้องทะเล สำหรับฉันนี่คือเรื่องที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ไม่กี่วันหลังจากการบันทึกข้อความนี้เสร็จสิ้นถ้าเซ็นเซอร์ที่ฉันสร้างคำนวณไว้ได้ถูกต้องทั้งโลกน่าจะต้องเผชิญกับแผ่นดินไหวแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนอย่างแน่นอนและพร้อมกันนั้นระดับน้ำทั่วโลกน่าจะสูงขึ้นราวๆ1 เมตรคงมีบางเกาะที่ผู้คนไม่สามารถอยู่อาศัยได้อีกชายหาดหลายแห่งทั่วโลกก็คงจะจมหายไปอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงถ้าสิ่งที่ฉันคาดเดานี้ไม่เกิดขึ้นจริงก็ไม่ต้องสนใจเรื่องที่ฉันจะพูดต่อจากนี้ได้เลยแต่ถ้าการคาดเดาของฉันกลายเป็นเรื่องจริงก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังสิ่งที่ฉันพูดให้ดีด้วยแผ่นดินไหวนั้นคือปรากฏการณ์ที่ไม่อาจกล่าวได้ว่าเป็นภัยธรรมชาติทั่วๆไปเวก้าพังนั้นหวังเพียงแค่อยากจะให้โลกนี้เนี่ยมีสันติภาพแต่นี่ก็คือบาปมหันต์ประการแรกของตัวเขาเองด้วยความฝันที่อยากจะสร้างพลังงานอะไรที่สิ้นสุดด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นอยากจะนำโลกนี้ไปสู่อนาคตอันรุ่งโรจน์ฉันได้เผลอบินเข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากจนเกินไปฉันขออธิบายไปตามลำดับเลยแล้วกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้กันแน่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาราวๆ100 ปีระหว่าง 900 และ 800 ปีก่อนที่จริงแล้วในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ถูกลบให้หายไปอยู่เราเรียกมันว่า100 ปีแห่งความว่างเปล่าทุกบันทึกที่เกี่ยวกับช่วงเวลานั้นล้วนถูกทำลายทิ้งจนสิ้นทางเดียวที่จะรู้ประวัติศาสตร์ที่ขาดหายไปได้คือต้องถอดข้อความจดหมายจากอดีตที่มีนามว่าโพเนกิฟซึ่งซ่อนอยู่ในหลายๆที่ทั่วโลกเท่านั้นแต่การอ่านและตีความโพเนกิฟได้ถูกรัฐบาลโลกกำหนดให้เป็นเรื่องต้องห้ามหากฝ่าฝืนย่อมมีโทษร้ายแรงตัวฉันแม้จะเป็นคนของรัฐบาลโลกแต่ก็ได้ฝ่าฝืนข้อห้ามนั้นนั่นแหละคือบาปประการที่2ของฉันฉันได้ศึกษาเอกสารและโพเนกิฟจำนวนหนึ่งที่นักโบราณคดีผู้เก่งกาจกลุ่มหนึ่งเคยทุ่มเทกายใจรวบรวมและรักษาเอาไว้จากนั้นฉันก็ทำการวิจัยและต่อยอดไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้แน่นอนว่าฉันเนี่ยไม่เสียใจเลยที่ทำเช่นนั้นแม้แต่น้อยประวัติศาสตร์นั้นก็คือเรื่องเล่าแต่พูดง่ายๆสิ่งที่ฉันรู้ก็คือเรื่องเล่าที่ไม่สมบูรณ์ของช่วง100 ปีดังกล่าวนั้นหากฉันเล่าโดยใช้จินตนาการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปก็คงจะไม่ดีสักเท่าไหร่ดังนั้นในข้อความต่อจากนี้เนี่ยจะมีแต่ข้อเท็จจริงที่ฉันพิสูจน์แล้วเท่านั้นตัวเอกของเรื่องเล่านี้คือชายคนหนึ่งที่ถือกำเนิดขึ้นในอาณาจักรที่มีอารยธรรมล้ำสมัยเมื่อ 900 ปีก่อนชายผู้ต่อสู้ด้วยร่างกายที่ยืดหดได้ราวกับเทพพระอาทิตย์นิกะในตำนานของเอลบาฟก็ไม่ปานนามของเขาคือจอยบอยชายคนแรกในทะเลแห่งนี้ที่ถูกเรียกว่าโจรสลัดส่วนเรื่องที่ว่าเหตุใดเขาจึงถูกเรียกว่าโจรสลัดนั้นโพเนกีฟที่ฉันได้อ่านมามีไม่มากนักก็จริงแต่ข้อมูลที่จารึกไว้คือบันทึกเกี่ยวกับการต่อสู้ครั้งใหญ่ที่มหึมาจนเหลือเชื่อศัตรูของจอยบอยคือรัฐบาลโลกในปัจจุบันหรือพูดให้ถูกก็คือกองทัพพันธมิตรที่ก่อตั้งขึ้นด้วยความร่วมมือชั่วคราวของ 20 อาณาจักรก่อนที่จะกลายเป็นรัฐบาลโลกในภายหลังนั่นเองอาจกล่าวได้ว่ากลุ่มของจอยบอยแข็งแกร่งขนาดที่ต้องใช้ขุมกำลังระดับนั้นเพื่อรับมือเลยทีเดียวฉันยังไม่รู้ชนวนของการต่อสู้นั้นจึงบอกได้เพียงแค่ว่า มันเป็นการปะทะกันระหว่างแนวคิดสองขั้วที่ไม่อาจบอกได้ว่าฝ่ายใดถูกหรือผิดกันแน่ อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้ฉันพบว่าอาณาจักรที่จอยบอยถือกำเนิดขึ้นมีอารยธรรมที่ก้าวหน้าเป็นอย่างมาก จนแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าเป็นอาณาจักรอันเก่าแก่เมื่อ 900 ปีก่อน อาวุธของพวกเขาที่เคยถูกใช้จริงในช่วงสงครามตลอด 100 ปีนั้น ดูจะมีวิวัฒนาการที่ก้าวล้ำจนพลังวิทยาศาสตร์ของยุคปัจจุบันนั้นไม่สามารถสร้างเลียนแบบได้เลย แน่นอนว่าขนาดอัจฉริยะอย่างฉันเองเนี่ยก็ไม่อาจทำได้เช่นกัน ซึ่งปัญหาก็อยู่ที่ตรงนั้นนั่นแหละ สงคราม 100 ปีแห่งความว่างเปล่าสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ของจอยบอย และช่วงท้ายสุดของสงครามนั้นก็ได้ทิ้งร่องรอยความเสียหายขนาดยักษ์ที่ไม่อาจเยียวยาได้ไว้บนโลกใบนี้ โลกเหล่านี้ประกอบขึ้นด้วยเกาะน้อยใหญ่มากมาย การเดินเรือไปมาระหว่างเกาะนั้นยากยิ่งเสียเหลือเกิน คนจำนวนไม่น้อยจึงต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตในประเทศของตัวเอง โดยไม่มีโอกาสได้รู้จักวัฒนธรรมอื่นเลย นั่นคือความเป็นจริงที่พวกเราคุ้นเคย แต่โลกเมื่อ 1,000 ปีก่อนนั้นกลับแตกต่างจากที่เราเห็นในตอนนี้อย่างสิ้นเชิง ด้วยมหาภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลา 100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้น โลกของเราได้เคยจมสู่ท้องทะเลมาแล้วครั้งหนึ่งเกาะต่างๆที่เราอาศัยอยู่ในตอนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวของทวีปที่หลงเหลืออยู่เท่านั้น โลกเมื่อพันปีก่อนปัจจุบันนี้ได้จมสู่ก้นทะเลโดยไม่เหลือแม้แต่ล่องรอยไปแล้ว เมื่อนานแสนนานมาแล้ว โลกน่าจะเคยมีทวีปที่เราไม่มีทางรู้จักอยู่หลายทวีปเลยทีเดียว หากโลกเรายังมีสภาพเหมือนในอดีต การที่จะลบประวัติศาสตร์ถึง 100 ปีไปจากความทรงจำของคนทั้งโลกนั้นย่อมไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ถ้าโลกอยู่ในสภาพนี้ทุกอย่างก็ลงตัวพอดี ความจริงก็คือในช่วง 100 ปีนั้น ระดับน้ำทะเลนั้นได้สูงขึ้นถึง 200 เมตรไปแล้วด้วยกัน แล้วทำไมน้ำทะเลถึงได้สูงขึ้นถึงขนาดนั้นล่ะในช่วงเวลา 100 ปีนั้น แน่นอนว่าภัยพิบัติทางธรรมชาติย่อมเป็นคำตอบที่ฟังดูสมเหตุสมผลที่สุด แต่ฉันขอฟันธงเลยว่ามันคือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นด้วยน้ำมือของมนุษย์ หากมหาภัยพิบัติที่ใหญ่โตระดับนั้นเกิดขึ้นตามธรรมชาติจริง ภัยพิบัติในระยะแรกเริ่มย่อมต้องสร้างความเสียหายต่อโลกติดต่อกันตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีเป็นอย่างน้อย ไม่ว่าจะคำนวณด้วยหลักการทางภูมิอากาศวิทยา ธรณีวิทยา วิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่บรรยากาศศาสตร์ ไม่มีทางเลยที่การเปลี่ยนแปลงขนาดนี้จะเกิดขึ้นรวดเดียวจบในระยะเวลาแค่ 100 ปีไปได้ ถ้าอย่างนั้นสาเหตุก็ต้องมาจากสิ่งอื่นสิ ตอนที่เซ็นเซอร์ตรวจพบการเพิ่มสูงของระดับน้ำทั่วโลกเมื่อวันก่อนฉันก็มั่นใจเต็มที่เลยแหละว่าทั้งเรื่องสาเหตุของภัยพิบัติและการมีอยู่จริงของมันนั้น อาวุธโบราณที่จมโลกลงสู่ท้องทะเลเมื่อ 800 ปีก่อน ปัจจุบันก็ยังคงหลับไหลอยู่ในโลกนี้รอเพียงวันที่จะถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง สรุปง่ายๆก็คือมหาสงครามที่อุบัติขึ้นในช่วง 100 ปีแห่งความว่างเปล่านั้นยังคงไม่สิ้นสุดตราบจนทุกวันนี้ เวก้าพังกล่าวต่อไปว่าเขานั้นมีเรื่องที่ต้องขอขมาอย่างสุดซึ้งแต่ก็อยากให้ทุกคนทราบเอาไว้ด้วยฉันเนี่ยปรารถนาที่จะสร้างพลังขับเคลื่อนที่จะกลายเป็นรากฐานการพัฒนาอุตสาหกรรมของโลกต่อจากนี้และแม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์ก็ตามแต่ในที่สุด Mother Flame เปลวเพลิงที่ไม่มีวันดับสุดยอดผลการวิจัยของฉันก็ได้พัฒนามาจนถึงขั้นนำไปใช้จริงได้แล้วและในสักวันหนึ่งฉันมั่นใจว่ามันจะกลายเป็นพลังงานที่ทำให้ชีวิตผู้คนนานาประเทศทั่วโลกสุขสบายขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่ทว่าจู่ๆวันหนึ่งเศษเสี้ยวหนึ่งของ Mother Flame นั้นถูกขโมยไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของฉันเองหลังจากที่เปลวเพลิงถูกขโมยไปราวๆ2 สัปดาห์ฉันได้ข้อมูลมาว่ามีแสงสว่างวาบรุนแรงบนท้องฟ้าตรงทิศเดียวกับอาณาจักรลูลูเซียจากนั้นทั้งอาณาจักรก็หายวับไปโดยที่ไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยและอุปกรณ์ของฉันก็ยังตรวจจับสัญญาณว่าจะเกิดแผ่นดินไหวทั่วโลกได้ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นมันฉันขอฟันธงโดยมีศักดิ์ศรีของฉันเป็นเดิมพันเลยละว่าสิ่งที่มีพลังงานมหาศาลขนาดนั้นในโลกนี้ก็มีแต่ Mother Flame เพียงอย่างเดียวเท่านั้นเปลวเพลิงที่ฉันให้กำเนิดได้ปลุกอาวุธโบราณให้กลับมาใช้งานได้เสียแล้วพอพูดมาถึงตรงนี้ครับดูว่าเวก้าพังนี่ก็คงจะรู้สึกเสียใจอย่างมากครับเขาได้ถึงกับเอาหัวโขกพื้นเพื่อทำการขอโทษขอขมาเลยนะเขาบอกต่อไปครับว่าฉันไม่รู้เลยว่ามันเป็นฝีมือของใครที่ไหนแต่ผลลัพธ์ก็ชัดเจนอย่างที่เห็นฉันได้มีส่วนร่วมในการฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมายนี่คือความผิดมหันต์ของฉันเองขอประทานโทษจากใจจริงเลยนี่คือหลักฐานว่าภัยพิบัติมาจากฝีมือมนุษย์ที่เคยทำให้โลกจมไปแล้วในอดีตนั้นมีอาวุธโบราณอยู่3อย่างด้วยกันและจอยบอยก็เคยพยายามที่จะส่งมอบพวกมันให้แก่ชนรุ่นหลัง100 ปีแห่งความว่างเปล่ายังเต็มไปด้วยปริศนามากมายแต่ว่ามีคนกลุ่มหนึ่งล่วงรู้ความจริงทุกอย่างไปแล้วนั่นก็คือเจ้าแห่งโจรสลัดและลูกเรือของเขาแต่กลับกลายเป็นว่าคนกลุ่มนี้ทั้งที่รู้ประวัติศาสตร์ทุกอย่างทำไมพวกเขาถึงหายตัวไปโดยที่ไม่บอกอะไรกับใครเลยทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะไม่เคลื่อนไหวสิ่งที่ฉันพูดมาอาจฟังดูไม่ปฏิปต่อกันเท่าไหร่ก็จริงแต่ถ้าพูดมากไปกว่านี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็นการคาดเดาไปสุดท้ายนี้ฉันขอฝากข้อความอีกแค่ข้อความเดียวให้กับคนกลุ่มหนึ่งเหล่าผู้มีนามแห่งดีที่กระจายอยู่ทั่วโลกทั้งหลายในหมู่พวกเจ้านั้นมีซึ่งมันก็มีแล้วก็ค้างอยู่แค่นี้ครับเพราะว่าในจังหวะนี้เองเนี่ยหุ่นยนต์ยักษ์เอเมดโดนโจมตีครับมันก็เลยกลายว่าเหมือนกับไปรบกวนการเผยแพร่ของข้อความเวก้าพังนะผมข้อความในช่วงส่วนสำคัญเนี่ย <laughs> มันเลยไม่ประติดประต่อนะผมมันเลยขาดหายไปในช่วงนี้นะน่าเสียดายมากๆนะแต่ในจังหวะที่ข้อความแบบว่าติดติดดับดับนี่ครับก็ยังมีเสียงของเวก้าพังเล็ดลอดออกมานะครับว่าชื่อนั้นก็คือแหมแล้วมันก็ค้างอยู่แค่นี้ครับผมค้างเติ่งนะ แต่นั่นแหละครับผมหุ่นยนต์ยักษ์เอเมดที่โดนโจมตีเนี่ยพอลุกขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งนะครับการเผยแพร่ข้อความของเวก้าพังนั้นก็กลับมาติดอีกครั้งหนึ่งครับข้อความของเวก้าพังถูกเผยแพร่กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับเวก้าพังก็บอกต่อไปว่าไม่มีอะไรเลยแม้แต่น้อยสิ่งที่สืบทอดกันมาหลายต่อหลายรุ่นนั้นอาจกล่าวได้ว่าเป็นเจตนารมณ์ฉันหวังอย่างยิ่งว่าเสียงนี้เนี่ยจะส่งไปถึงเหล่าผู้ที่ชะตาเล่นตลกเพราะเหตุผลนั้นใครคนหนึ่งเคยบอกกับตัวฉันไว้ว่าเขาได้ยินเสียงจากอดีตประวัติศาสตร์ก็คือเรื่องราวที่เล่าโดยผู้ชนะสืบต่อกันมาส่วนเสียงของเหล่าผู้แพ้นั้นที่จมลงสู่ใต้ทะเลลึกก็ช่างเบาเสียเหลือเกินทว่าหลังจากการเสียสละมากมายฉันก็ได้พบข้อเท็จจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้จำนวนหนึ่งและบัดนี้ฉันก็ได้เผยแพร่มันไปสู่โลกแล้วฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเผยแพร่ภาพนี้จะถ่ายทอดมาถึงจุดนี้ได้อย่างราบรื่นการฟังเรื่องราวการต่อสู้ที่เกิดขึ้นในอดีตถึง900 ปีก่อนจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงข้างเดียวนั้นเป็นอะไรที่โง่เขลาสิ้นดีหากจะศึกษาประวัติศาสตร์ก็ย่อมต้องฟังความจากหลายฝ่ายหลายมุมมองที่จริงฉันก็อยากมีเวลาศึกษาให้มากกว่านี้เหมือนกันแต่ทว่ามีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้อีกแล้วเมื่อ 25 ปีก่อนโจรสลัดโกดีโรเจอร์และพวกของเขาจะต้องได้ยินแล้วแน่ๆได้ยินเสียงจากอดีตที่ชัดเจนและซื่อตรงที่สุดหรือพูดอีกอย่างก็คือทุกคนอาจจะได้เริ่มตระหนักกันได้แล้วก็จริงแต่ฉันก็จะขอแจ้งข้อสรุปเกี่ยวกับอนาคตของโลกไว้ดังนี้วันที่100 ปีแห่งความว่างเปล่าจะหวนกลับมาซ้ำรอยเดิมอีกครั้งเพราะอาวุธที่ใครบางคนเคยใช้สร้างมหาภัยพิบัติจมทวีปทั่วทั้งโลกจมลงสู่ท้องทะเลนั้นยังคงมีอยู่บนโลกใบนี้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างนี่คือข้อเท็จจริงเช่นเดียวกับผู้สืบเชื้อสายเผ่าพันธุ์หายากทั้งหลายที่เคยถูกไล่ล่ากวาดล้างให้สูญสิ้นไปจากประวัติศาสตร์ในยามที่ภัยร้ายมาเยือนขอให้ทุกคนดูแลตัวเองด้วยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันเชื่อในภูมิปัญญาของมนุษย์ 25 ปีหลังการตายของโรเจอร์ 2 ปีหลังการตายของหนวดขาวบัดนี้มีคนกลุ่มหนึ่งที่เปี่ยมไปด้วยพลังเกินจะหยุดยั้งได้พวกเขานั่นแหละที่ดูจะบังเอิญเข้าใกล้ความจริงนั้นมากที่สุดไม่สิโรเจอร์เนี่ยอาจจะวางแผนให้เป็นเช่นนั้นแล้วก็ได้แต่สุดท้ายแล้วผู้ที่ได้สิ่งนั้นไปครอบครองก็อาจจะไม่ใช่คนที่จอยบอยปรารถนาเสมอไปไม่มีทางที่จะหยุดได้อีกแล้วชะตากรรมของโลกใบนี้จะตกอยู่ในมือของผู้ที่ได้ครอบครองสิ่งนั้นในมือของผู้ที่ได้ครอบครองมหาสมบัติลับวันพีซและนี่ก็คือข้อความของดร.เวก้าพังล่าสุดเลยครับจากช่วงท้ายของมังงะวันพีซตอนที่ 1121 นั่นเองนะก่อนจากกันไปทิ้งท้ายกันไว้อีกสักนิดหนึ่งครับจริงๆคอนเทนต์นี้เนี่ยจากการที่คนคอมเมนต์ขอมานะเรากะว่าจะเอาไปใส่ในช่วงถามดีๆตอบกวนๆนะครับแต่ว่า ลองคิดในหัวแล้วแม่งข้อความของเวก้าพังแม่งแบบพูดหลายตอนมันใส่ไปในช่วงถามดีๆตอบกวนๆไม่ได้เว้ยเราก็เลยแบบว่าต้องมาทำคลิปแยกนะครับแล้วก็กว่าจะได้ทำก็นี่แหละครับผมในตอนที่เวก้าพังเนี่ยมันน่าจะพูดครบเสร็จทั้งหมดทั้งมวลจบข้อความของมันแล้วนะถึงจะได้ทำคลิปนี้ออกมานะใครดูคลิปนี้เสร็จแล้วครับยังไงชอบก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับแล้วก็อย่าลืมซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายด้วยนะครับซื้อไปรับรองไม่ผิดหวังอร่อยแท้แน่นอนครับคือโคตรอร่อยนะใครยังไม่เคยกินนี่ต้องซื้อต้องจัดแล้วนะว่ามันอร่อยจริงกินแล้วรับรองติดใจแน่นอนนะครับผมซื้อไปรับรองคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์นะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ